อุ้ยอะไรเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับเซลตู่นะครับอยู่ที่ นิสสันเชียงใหม่นะครับสาขาสนามบินนี่เองอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ตรงข้ามโรงพยาบาลเชียงใหม่ใกล้หมอนะครับ นี่อะไรเอ่ย New นิสสันนาวาร่าใหม่นะครับผม เปิดตัวที่แรกของโลกที่ประเทศไทยนี่เองมีอะไร พิเศษมาใหม่เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ครับสำหรับ New New Navara นะครับจะมีตัว Intelligent Key นะครับก็คือเพียงปลายนิ้วสัมผัสเราสามารถปลดล็อกและล็อกรถด้วยปลายนิ้วสัมผัสในรัศมี แปดสิบเซนติเมตรนะครับผมมาพร้อมกับตัวกระจกนิรภัยสองชั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างคนขับและคนด้านคนขับแล้วก็จะเป็นด้านหน้านะครับและอย่างหนึ่งไฮไลท์สำคัญเลยก็คือจะมีกระจกสีชาสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้โดยสารตอนหลังด้วยครับ ต่อมาเรามาดูชายบันไดใหม่นะครับตัวนี้ขอบตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นเดิมนะครับผมมาพร้อมกับตัวกล้องมองรอบทิศทางนะครับ Around View Monitor นะครับมาพร้อมกับตัวระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวลูกค้าจะได้รับความปลอดภัยแน่นอนนะครับ กระจกมองข้างนะครับก็สำหรับตัวนี้ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับจะเป็นสีดำนะครับเพิ่มความดุดันไปเลยนะครับและอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือจะเป็นล้อแม็กลายใหม่นะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับผม แล้วก็มาพร้อมกับยาง All Terrain ครับผมเดี๋ยวตามไปดูจุดต่อไปครับ ครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์จะมีอยู่สามรุ่นสามแบบนะครับเครื่องยนต์ที่หนึ่งก็คือเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าสำหรับตัว Single Cab แล้วก็ตัว King Cab ตัวเริ่มต้นนะครับเครื่องยนต์ที่สองจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสามร้อย ซีซี เทอร์โบเดี่ยวนะครับ อยู่ในตัว King Cab Caliber นะครับแล้วก็ตัว Double Cab เกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็เครื่องยนต์ตัวที่สามก็คือตัวเครื่องยนต์ สองพันสามร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ twin turbo นะครับอยู่ในเครื่องยนต์ของเกียร์อัตโนมัตินะครับของ Caliber แล้วก็ตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ Pro โฟร์ ทู แล้วก็ตัว Double Cab นะครับ Double Cab โฟร์ Wheel นั่นเองนะครับผม ครับส่วนด้านหน้านะครับ กระจังหน้าดุดันทรง V Motion นะครับสัญสัญลักษณ์ Emblem หรือว่าโลโก้นะครับของนิสสันอย่างชัดเจน มาพร้อมกับตัวระบบเตือนก่อนการชนนะครับผม และจะทำงานควบคู่กับตัวระบบเบรกฉุกเฉินนะครับ อัจฉริยะตัวนี้ช่วยให้ลูกค้าได้รับความปลอดภัยนะครับผม มาพร้อมกับตัวด้านหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ทั้งหมดจะเป็น สี่ เลนเลยนะครับผม สี่ ดวงนะครับ เพิ่มความส่องสว่างจากรุ่นเดิมจากรุ่นก่อนขึ้นอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผม มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะครับผม ถามว่ารุ่นนี้มีมี Daytime Running Light ไหมครับ มีครับ ก็จะเป็น Daytime Running Light แบบนี้นะครับผม ทรงด้านหน้า ทรงทรงกระจังด้านหน้าก็คือ ตกแต่งออกมาแบบสปอร์ตและดุดันนะครับ ลูกค้าหลายท่านนะครับ อยากให้ลูกค้าหลายท่านสังเกตว่าคิ้วตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงมุมตรงนี้นะทั้งทั้งสองข้างไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีจากรุ่นเดิมนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเรียบนะครับ จะเรียบแล้วแต่ว่าก็คือมีทรงลู่ลมอย่างนี้ครับ ก็ก็จะมีตัวสันแล้วก็ตรงร่องตรงนี้ตรงฝากระโปรงทำให้การลู่ลมได้ดีขึ้นนะครับ ตามหลักอากาศอากาศพลสิทธิ์นะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับ หรือว่าด้านด้านข้างของผู้ขับขี่นะครับ ตัวเบาะคู่หน้านะครับ จะเป็นเบาะแบบ Zero Gravity นะครับ ลดอาการเมื่อยล้าของผู้ขับขี่นะครับ รวมทั้งผู้นั่งด้วยนะครับ จะเป็นคู่หน้านะครับผม ใส่มาให้กับทุกรุ่นเลยนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นตัว เครื่องเล่นวิทยุนะครับ ก็จะเป็นแบบ Nissan Connect นะครับ เชื่อมต่อ Android Auto ได้แล้วนะครับ แฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ที่ถามว่า Android Auto จะมาเมื่อไหร่ ตัวนี้มีมาให้ทุกรุ่นเลยนะครับผม ต่อไปนะครับก็ก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์นะครับ ถ้าเป็นตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็จะมีตัวปักได้ตรงนี้เป็น Pro โฟร์ เอ็กซ์ เลยนะครับผมครับ ชมด้านในครับ มาดูด้านหลังครับผม ส่วนด้านหลังนะครับก็ปรับเรื่องของเบาะนะครับ ปรับเรื่องของเบาะทำให้สูงขึ้นนะครับ ก็ชันขึ้นนิดนึงนะครับทำให้องศาในการนั่งได้นั่งได้สบายขึ้นนะครับ จากรุ่นเดิมนะครับ นะครับ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ผมก็ด้านบนก็ยังเหลืออยู่นะครับ ผมครับนั่งสบายได้เลยครับ ก็มาตอนที่ด้านหลังนะครับ <coughs> ก็จะมีช่องแอร์หลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ จะเป็นแยกซ้ายขวาเลยนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าตัวนี้เลยก็คือเป็นช่องอ่าสายชาร์จแบตนะครับ สายชาร์จแบตนะครับ ในรุ่นนี้นะครับจะมีสายชาร์จแบตนะครับ หรือว่าช่องเสียบชาร์จแบตเนี่ยทั้งหมดมากถึงสี่ช่องเลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็พบกับผมอีกแล้วครับ ก็คราวนี้จะมาดู ด้านหลังของกระบะท้ายนะครับ ซูมกล้องมาใกล้เลยครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว หูยึดนะครับ หูยึดรุ่นปกติเนี่ยก็จะมีหูยึดอยู่ด้านด้านล่างนะครับ จะเปลี่ยนจากด้านบนมามาอยู่ด้านล่าง เหตุผลก็คือว่าเผื่อสมมุติว่าทุกทุกครั้งนะฮะ หรือว่าหลาย ๆ ครั้งที่มีตัววัตถุหรือว่าของอยู่ด้านล่าง ความสูงแค่นี้ ถ้าเรามีหูอยู่ด้านบนอย่างเงี้ยนะครับ มันมันมันจะมัดไม่ได้ ดังนั้นก็เลยการออกแบบก็เลยออกแบบให้ ทำหูยึดไว้ด้านล่างนี้นะครับผมครับ ต่อไปก็จะมีรางนะครับ มีรางยึดแบบนี้นะครับผม ก็สามารถปรับเลื่อนได้นะครับ สามารถปรับเลื่อนได้ นะฮะ หมุนได้แบบนี้นะครับ นะฮะ นี่โอเคทั้งซ้ายแล้วก็ขวาครับผม ส่วนด้านหลังก็จะมีกล้องมองหลังให้นะครับ แล้วก็ตัว บันไดครับ ตัวบันไดเพิ่มสอง step นะครับ จากแต่ก่อนมีแค่ step เดียว เดี๋ยวนี้มีสอง step แล้วครับผม แล้วก็จะมีไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่หรือว่าไฟเบรกนะครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็จะมาพบกับตัว โซนด้านหน้าของผู้ขับขี่นะครับ พวงมาลัยไล่ไล่มาจากตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ จะเป็นแบบสามก้านนะครับ แล้วก็มีปุ่มควบคุมพวงมาลัยนะครับผม ฝั่งนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงนะครับ หน้าจอ ฝั่งนี้ก็จะมีตัว Cruise Control ด้วยนะครับผม ครับ โอเค แล้วก็ตัวหน้าจอตรงนี้ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เขาเรียกว่าหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมมากดให้ดูครับ ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรอบเครื่องยนต์นะครับ อันนี้แจ้งเตือนต่างๆ หน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ แล้วก็จะเป็นมาตรวัดนะครับ ครับ โอเค กระจกไฟฟ้าสีบานอยู่แล้วแหละครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันเอาเอาหลักๆเลยนะครับ ก็คือ Android Auto หน้าหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เราจะมาแผนที่ได้ไหม เลือกแผนที่ได้นะครับ แผนที่ก็ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นกล้องรอบคันก็โชว์แบบนี้นะครับ นะครับ ถ้าเป็นกล้องรอบคันก็โชว์ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นด้านซ้ายกับด้านหน้า กดอีกครั้งหนึ่งก็ดับนะครับ เป็นแผนที่แบบนี้ เมเมนูอื่นเราก็สามารถเป็นทัชสกรีนได้นะครับ เป็นทัชสกรีน เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Bluetooth ได้หมดเลย รวมถึง การตั้งจุดสนใจนะครับผม หน้านาฬิกาทั่วไปนะครับ ก็การเชื่อมต่อ ถ้าเป็น Android นะครับ ถ้าเป็น Android Auto เราก็เสียบเสียบตรงนี้ได้เลยครับ เสียบตรงบลูทูธเราเราเสียบเข้ามาแล้วก็กดเพิ่มตรงนี้ก็เพิ่มสามารถเพิ่มได้เลยนะครับผม ครับ การใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับ ต่อมาถ้าเป็น Air Air แบบออโต้นะครับ กดเปิดตรงนี้นะครับ ครับ เลือกองศาได้นะครับ เราแยกโซนได้ไหมคำถามแยกโซนได้ไหมก็คือแยกได้เรามากดที่ Dual นะครับ Dual ฝั่งนี้เขาหนาวนะครับเขาก็ตั้งยี่สิบเอ่อยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ฝั่งนี้ร้อนหน่อยก็ตั้งยี่สิบเราแยกโซนได้ครับตัวนี้เป็นปุ่มควบคุมตัวพัดลมนะครับผม นะครับอุณหภูมิสูงสุดน่าทำได้ถึงประมาณยี่สิบ ยี่สิบอ่าไม่ถึงเออเกินยี่สิบก็คืออยู่ที่สามสิบสองนะครับ สามสิบสององศาเลยครับถ้าแบบเราเจออากาศหนาวแล้วก็ทำฮีเตอร์ได้ครับอยู่ที่ยี่สิบสองเอ้สามสิบสององศาครับกด auto ได้ไหมกด auto ได้เลยนะครับ ส่วนกด auto แล้วก็เลือกได้นะครับ ครับ กด auto ก็เหมือนแอร์บ้านนั่นแหละถ้าเราเราต้องการจะจะแบบโซนเดียวกันแล้วก็กดที่ Duo ยกเลิก Duo นะครับ อ่าแบบนี้ก็ได้ต่อมาฟังก์ชันด้านล่างนี่ก็คือปุ่มควบคุม four wheel นะครับถ้าเป็นแบบเอ่อ four low ถ้าเราเข้า four low four low อัตโนมัติเนี่ยเขาจะมีกล้องด้านหน้าออกให้เรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ตัวเนี้ยตัว four wheel ตัวเนี้ยมาพร้อมกับตัวอ่า diff lock นะครับตัว diff lock ให้เรียบร้อยเลยก็คือล็อกเฟืองท้ายคำว่าล็อกเฟืองท้ายเนี่ยในกรณีที่ลูกค้าแบบ ต้องการออกจาก หลุมหรือว่าโคลนแต่ว่าล้อหมุนไม่เท่ากันเราต้องทำการล็อกเฟืองท้ายให้เรียบร้อยเลยนะครับผมระบบนี้ปุ่มตรงนี้ปุ่มอะไรปุ่มเขาเรียกว่าเป็นปุ่ม downhill assistance นะครับก็คือช่วยในขณะลงเขานะครับเราไม่ต้องแตะเบรกหรือแตะคันเร่งนะครับเขาจะช่วยให้เราในการลงเขามีอยู่ในโหมดของอ่า four wheel นะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นปุ่มสวิตช์เปิดปิดอ่าเซ็นเซอร์ด้านหลังครับตัวนี้ก็เป็นปุ่มช่องไฟเสียบชาร์จแบตครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ครับ มาหลายท่านถามถึงเกียร์นะครับเกียร์ตัวนี้มีทั้งหมดอยู่เจ็ด speed นะครับเป็นออโต้นะครับ เป็นออโต้เจ็ด speed แล้วก็เรามีตัว Sequential Shift ฝั่งนี้บวกลบได้เลยตามรอบของเครื่องยนต์นะครับผมตามรอบของเครื่องยนต์เราก็สามารถปรับมาในโหมดถ้าถ้าเราแบบเอาภาษาแบบง่ายๆก็คือมีโหมดเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับถ้าลูกค้าหลายท่านหรือว่าลูกค้าบางท่านต้องการขับขี่แบบโหมดธรรมดาก็สามารถทำได้นะครับในการขึ้นเขาลงเขาหรือว่าเร่งแซงนะครับผมได้ทั้งสองอารมณ์ครับผม โอเคต้องขอบคุณมากๆครับ ครับก็นอกจากตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ แล้วกับ Pro ทู เอ็กซ์ แล้วนะครับก็จะมีตัวธรรมดานะครับรุ่นธรรมดารุ่นปกติเนี่ยครับรุ่นปกติก็เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ ก็ขนาดล้อก็ขนาดล้อสิบเจ็ดนิ้วเท่ากันนะครับยาง all terrain เท่ากันนี่แหละครับแต่ว่าสีล้อจะต่างกันฝั่งนี้สีดำฝั่งนี้จะเป็นสีสีเมทัลลิกนะครับผมก็ด้านข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับกระจกมองข้างนะครับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับผมด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ทรงปกตินะครับส่วนไฟหน้านะครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบเดียวกันกับตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับผมครับ อันนี้คือกระจังหน้ากระจังหน้าก็คือเป็นทรงแบบ ตัว ตัว เขาเรียกว่าโครเมียมครับกระจังหน้าแบบโครเมียมเลยนะครับอยากจะให้ท่านชมแบบด้านหน้าครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับผมโอเคครับผมต้องขอบคุณมากๆนะครับฝากกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับจากสยามนิสสันเชียงใหม่สาขาสนามบินครับขอบคุณมากครับ